ครับวันนี้น้อง Tammy นะครับจะฝึกใช้พู่กันนะครับ หลังจากที่ผ่านมานะครับน้อง Tammy ได้ใช้นิ้วจิ้มสีวันนี้น้อง Tammy ก็จะ
พ่อ
โอเคค่ะ ฝึกใช้พู่กันนะครับ จับพู่กันอย่างนี้ลูก ระบายนี่ระบายอย่างนี้ นี่ทำแบบนี้นะ โอเคไหมคะเนี่ย โอเค เอาจิ้มสีก่อนจิ้มสีก่อน ระบายดีๆลูก
จิ้ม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  จิ้ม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 
เดี๋ยวไม่เอาลูก ระบาย เด็กศิลปะก็จะหัวฟูๆหน่อยครับวันนี้ หรืออะไรมาลูก ฮะสีหมดเหรอ ลูกจะทำอะไรคะ ครับสวัสดีครับวันนี้น้อง Tammy นะครับจะฝึกใช้พู่กันในการระบายสีนะครับที่ผ่านมาน้อง Tammy ก็จะใช้นิ้วตลอดนะครับวันนี้เป็นวันแรกที่ น้อง Tammy จะฝึกใช้พู่กันนะครับ
พ่อ
อะไรลูกระบายเลยลูก อันนั้นสีอะไรคะ
สีเขียว
ถูกต้องค่ะเก่งมาก ต่อไปสีอะไรอีก สีแดงบ้างลูกสีแดงสีแดง เดี๋ยวสีแดงสีแดง สีเขียวแล้วก็สีแดงด้วยลูก นี่สีแดงอยู่นี่ลูก วันนี้มาดูกันว่าศิลปะของน้อง Tammy จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาชมผลงาน Tammy กันว่าไงคะเอาเลยลูกระบายเลย หนูชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบมากไหม
ชอบ ชอบมาก หลัง
สีนี้ด้วยลูก ระบายดีๆสิลูกอย่าให้หลุดขอบ แม่กระแทกเขากระแทกงั้นไม่ดีลูกค่อยๆค่อยๆระบายแบบนี้นะคะ ระบายแบบนี้เอาไหมค่ะ เอาสีเหลืองบ้างนี่สีเหลืองนี่ ระบายเข้าไป ไม่กระแทกแบบนั้นลูกค่อยๆระบายค่ะโอเคไหมคะ
สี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 เงิน
หืม มาพ่อกลับกระดาษให้ จับพู่กันดีๆลูกค่อยๆระบายค่อยๆลูก ไหนจับพู่กันใหม่สิ ค่อยๆระบายเนี่ยค่อยๆถู เอาจิ้มสีมาระบายลูก ค่อยๆระบายสิลูกอย่าจิ้มลูก ตั้งใจตั้งใจระบาย อะไรคะเปื้อนหมดแล้วค่ะ ครับการที่ให้น้อง Tammy ได้อยู่กับศิลปะนะครับก็จะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการให้กับน้อง Tammy ด้วยนะครับ ในเรื่องของการทำงานของประสาทสัมผัสนะครับแล้วก็ กล้ามเนื้อมัดเล็กด้วยนะครับ
พ่อ
ไงคะ เธอไปอีกลูก โอ้ เปื้อนหมดแล้วลูกเอานี้นี่ยังวางอยู่
ตอนเหม็นเหม็น
ไม่ได้ตดเสียงลูกโป่ง ลูก
สวยสวยสวย
สวยแล้วใครวาดคะ
สวย
ใครวาดคะ
ว่า
Tammy วาดเองเหรอ ดูท่าวาดรูป เล่นท่ายากวาดรูปอีก โอ้โหทำท่ายากก็ได้ดูสิ โอ้โหนักศิลปะคนนี้ สุดยอดมาก โอ้โหดูท่านี้ ท่านี้ก็วาดได้ อะไรแล้วลูกก็วาดไปสิ โอ้โหเล่นแขนเดียวก็วาดได้แขนเดียวค้ำ โอ้โหสุดยอดมากแขนเดียวค้ำ
คุณครู ว่า บอก นี่ เต่า
ดูเด็กคนนี้เก่งมากดูสิ
สี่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 
สีอะไรคะฮะ
สองสอง
สีเหลืองเหรอ สีเหลืองหมดเหรอคะ
ฮันนี่ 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 ฮันนี่ฮันนี่ฮันนี่
เดี๋ยวสีก็ดินเข้าหน้าลูก
ฮันนี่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 
ไม่เอาลูกวาดวาดค่ะ สีกระเด็นค่ะ
ฮันนี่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  ฮันนี่
เดี๋ยวสีมันกระเด็นใส่เสื้อลูก
สีกระเด็นลูกไม่เอา เอาวาดให้เสร็จเร็วๆ
ว่าง
เปื้อนเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยล้างลูกระบายไปเลย อ่ะเนี่ยพอให้เช็ดอ่ะ เธอมาอีกลูกร้อนแดดมาเร็ว เธอเข้ามาเธอเข้ามาตรงนู้นร้อนแดดเร็ว ตรงนู้น มานั่งลงนั่งลงนั่งลงค่ะ นั่งลงระบายค่ะ
กวาง กวางกวาง กวางกวางกวาง กวาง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 
คืออะไรลูก เดี๋ยวกันนะพ่อนี่ออก เวลาหนูระบายเนี่ยนะ หนูต้องระบายแบบนี้ค่อยๆระบายเข้าใจไหมคะ
ก็จะ
นี่ค่อยๆระบายโอเคไหมคะ อ่ะ นี่ระบายอย่างนี้ลูกอ่ะมาเร็ว อ่ะเร็วใช้พู่กันเร็วลูก ทำอะไรอ่ะไม่ใช้พู่กันแล้วเหรอ
สี
ใช้พู่กันสิคะอ่ะ
สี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 หมด
สีหมดไม่หมดเนี่ยพ่อเพิ่งจะให้เอง อ่ะ จับพู่กันนี่เวลาจับอย่างนี้ลูกจับอย่างนี้ อ่ะ
ว่า อ้าว อ้าวอ้าว
อ้าวอะไรล่ะคะ
อ้าว นี่
ทำอะไร อะไรลูก
เยอะ ใช่ ไม่ใช่
พอแล้วลูก ปิด
1 6 6 6.
มือกัน
มา
ทำไมอ่ะ หืม ทำไมไปล้างมือล่ะวาดเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอคะ
บ้าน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 
บ้านอะไรคะ หืม
กวางกวางกวาง
หืม
กวาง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 
กว้างเหรอ อะไรอะลูก
โอ้ย
พอแล้วค่ะ พอแล้ว พอแล้ว ปิดฝาค่ะ ไว้ที่ด้วยค่ะ เก็บเข้าที่ ที่อยู่ตรงไหน ปิดให้แน่นๆ เก็บให้ดีๆค่ะ เก็บเหมือนเดิม ไม่ใช่พู่กันเหรอคะ พู่กันอยู่ไหนอะไม่ใช่พู่กันเหรอ ทำอะไร หนูทำอะไร เก็บ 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 อ้าว อ้าว หนูปิดไม่สนิทนะ ปิดไหม ปิดฝาให้ด
ฝากกดติดี ตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ ให้น้อง Tammy ด้วยนะครับ
เอาหกหมดแล้วค่ะ